แล้วมันก็จะแตกแล้วมันเก็บไว้ได้ไม่นานเก็บไว้แป๊บหนึ่งก็มันก็จะเน่า
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนบ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
เอาไว้ช่วยกันได้เปล่า
รุ่นเก้าหมดเลย
ใช่ค่ะรุ่นเก้าหมดเลย